เคยสังเกตกันไหมครับว่าโบราณสถานทุกแห่งเนี่ยมันเหมือนมีเรื่องราวซ่อนอยู่ข้างในเสมอเลย กำแพงเมืองเก่าก็เหมือนกันครับ มันไม่ใช่แค่แนวกำแพงอิฐธรรมดาธรรมดา แต่มันคือบันทึกประวัติศาสตร์ที่ยืนหยัดผ่านกาลเวลามาได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของกำแพงเมืองนครศรีธรรมราชกันครับ
นี่แหละครับ แนวกำแพงเมืองนครศรีธรรมราชป้อมปราการโบราณที่ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของเมืองสมัยใหม่ มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความรุ่งเรืองในอดีตที่ยังคงมีลมหายใจอยู่จนถึงทุกวันนี้เลย
คำถามที่น่าสนใจก็คือ เบื้องหลังกำแพงที่ดูแข็งแกร่งขนาดนี้ มันมีความลับอะไรซ่อนอยู่บ้าง ใครเป็นคนสร้าง แล้วสร้างขึ้นมาทำไมกันแน่ เอาละครับ เราจะมาไขความลับที่ซ่อนอยู่ในอิฐทุกก้อนของกำแพงเมืองแห่งนี้ไปพร้อมๆกัน
ก่อนอื่นเลยทำไมเมืองนี้ถึงต้องมีกำแพงที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ด้วย เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยต้องย้อนกลับไปดูที่ความสำคัญทางยุทธศาสตร์ของเมืองนครศรีธรรมราชในอดีตเลยครับ
คือต้องบอกว่าย้อนกลับไปเป็นพันๆปีเลยนะครับ นครศรีธรรมราชเนี่ยไม่ใช่เมืองธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เป็นศูนย์กลางอำนาจที่สำคัญมากๆทางภาคใต้ เป็นที่รู้จักในนามอาณาจักรตามพันลิงที่กุมอำนาจทั้งการเมืองและเศรษฐกิจเอาไว้เลย
การเป็นเมืองท่าเนี่ยแหละครับ คือหัวใจของความมั่งคั่งทั้งหมดเลย พอเป็นเมืองท่าก็หมายถึงการค้าขายความรวยใช่ไหมครับ แล้วพอรวยมีอำนาจ ก็แน่นอนว่าต้องตกเป็นเป้าหมายของคนอื่น กำแพงเมืองในยุคนั้นเลยไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยแต่เป็นของที่ต้องมีเลยล่ะครับ
และแล้วจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของกำแพงเมืองแห่งนี้ก็มาถึงครับ ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย
กำแพงเมืองนี้มีมีวัฒนาการที่น่าสนใจมากเลยนะครับ จากเดิมที่เคยเป็นแค่คันดินธรรมดาธรรมดาที่ใช้ป้องกันเมืองในสมัยศรีวิชัย จนกระทั่งมาถึงจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์ในปีพศ สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า เมื่อสมเด็จพระนารายณ์มหาราช มีพระราชดำริให้ยกระดับการป้องกันเมืองครั้งยิ่งใหญ่
และนี่คือจุดที่พีคที่สุดเลยครับ คือราชสำนักสยามในตอนนั้น โปรดเกล้าให้วิศวกรชาวฝรั่งเศส เข้ามาออกแบบกำแพงเมือง โอ้ นี่คือการร่วมมือที่เรียกว่าแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นเลยในยุคนั้นนะครับ มันแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และการเปิดรับเทคโนโลยีจากตะวันตกอย่างน่าทึ่งจริง ๆ
แล้วการออกแบบใหม่นี้มันดียังไง คือมันล้ำยุคสุดๆ ไปเลยครับ ในสมัยนั้น ไม่ใช่แค่การก่ออิฐถือปูนธรรมดาธรรมดา แต่เป็นการสร้างป้อมปราการสไตล์ยุโรปเลย ที่สำคัญคือมันแข็งแกร่งพอที่จะรับมือกับอาวุธใหม่ในยุคนั้น นั่นก็คือปืนใหญ่ได้ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในยุคแห่งการล่าอาณานิคม
โอเค พอกำแพงเมืองสร้างเสร็จแล้วอ่ะ มันก็ได้ทำหน้าที่ของมัน ยืนหยัดผ่านกาลเวลามานาน แต่ว่าเรื่องราวหลังจากนั้นก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดนะครับ กาลเวลามันก็ทิ้งร่องรอยเอาไว้นะครับ ลองดูภาพเปรียบเทียบกันสิครับ จากสภาพที่เคยทรุดโทรม รกผุพังไปตามเวลา จนมาถึงปัจจุบันที่ได้รับการบูรณะอย่างดี ภาพนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามที่จะรักษามรดกชิ้นสำคัญนี้ไว้จริง ๆ แต่รู้ไหมครับว่าของเดิมมันยิ่งใหญ่กว่านี้ขนาดไหน คือต้องบอกว่าน่าทึ่งมาก ลองนึกภาพตามนะครับ กำแพงยาวกว่า สอง กิโลเมตร มีป้อมปราการตั้ง แปด แห่ง แต่พอมาดูวันนี้สิ่งที่เหลืออยู่ มันเป็นแค่เศษเสี้ยวของอดีตเท่านั้นเอง ป้อมปราการไม่เหลือเลยสักป้อม ประตูเมืองก็เหลือแค่ประตูเดียว มันทำให้เราเห็นภาพชัดเลยว่า กาลเวลามันพรากอะไรไปจากเราบ้าง ถึงแม้ว่าจะมีการซ่อมแซมดูแลมาตลอดนะครับในช่วงต้นรัตนโกสินทร์แต่โลกมันก็เปลี่ยนไป พอยุทธวิธีการรบมันเปลี่ยนไป กำแพงเมืองที่เคยสำคัญมากๆ มันก็ค่อยๆ ลดบทบาทลงไปตามธรรมชาติของมัน แล้ววันนี้ล่ะ กำแพงเมืองแห่งนี้มีความหมายยังไง มรดกที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ย มันกำลังบอกอะไรกับเราอยู่ สองพันสองร้อยสามสิบ เมตร โอ้โห ลองนึกภาพตามนะครับ นี่แค่ความยาวของกำแพงด้านตะวันออกกับตะวันตกเท่านั้นนะ รวมๆกันแล้วก็ยาวกว่า สอง กิโลเมตรเลย คือขนาดของมันเนี่ย มันบอกเล่าความยิ่งใหญ่และความสำคัญของเมืองนครศรีธรรมราชในอดีตได้แบบชัดเจนที่สุดเลยครับ และนี่ครับ ประตูชัยเหนือ ประตูเมืองดั้งเดิมเพียงแห่งเดียวที่ยังคงยืนหยัดท้าทายกาลเวลามาจนถึงทุกวันนี้ มันเป็นเหมือนพยานปากเอกที่เชื่อมโยงอดีตเข้ากับปัจจุบันของเมืองนี้เอาไว้ ทุกวันนี้กำแพงเมืองนครศรีธรรมราชจึงไม่ใช่แค่กองอิฐเก่าๆแล้วนะครับ แต่มันคือสัญลักษณ์ที่เล่าเรื่องราวได้มากมาย เป็นทั้งหลักฐานความร่วมมือระหว่างตะวันออกกับตะวันตก เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ และที่สำคัญที่สุด เป็นเหมือนศูนย์รวมจิตใจของคนในพื้นที่เลย และสุดท้ายนี้ก็มีคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ เมื่อกำแพงที่เคยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกั้นคนนอก กลับกลายมาเป็นสิ่งที่เชื้อเชิญให้เราทุกคนเข้าไปศึกษา เข้าไปเรียนรู้ เรื่องราวนี้มันกำลังสอนอะไรเรา เกี่ยวกับคุณค่าของการรักษาประวัติศาสตร์ให้ยังคงอยู่ต่อไป
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวจากข้อมูลที่เรามีกันนะครับ
เคยสัง
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโบราณสถานที่สำคัญมากทางภาคใต้ เอ่อกำแพงเมืองนครศรีธรรมราชครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากๆค่ะ
ครับ เราก็มีข้อมูลหลายอย่างเลยทั้งบทความออนไลน์เอ่อรายงานของกรมศิลปากร แล้วก็ข้อมูลจากทางหน่วยอนุรักษ์ท้องถิ่นด้วย
ค่ะ ก็คือเราจะพยายามกลั่นกรองข้อมูลเหล่านี้ออกมาให้เห็นภาพชัดๆนะคะ ทั้งเรื่องประวัติ ความเป็นมา สถาปัตยกรรม แล้วก็เอ่อความหมายที่ซ่อนอยู่
ครับผม งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าครับ กำแพงเมืองนครศรีธรรมราชนี่เอ่อเริ่มต้นมายังไงครับ
ถ้าดูจากข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ก็ย้อนไปได้ถึงสมัยอยุธยาเลยค่ะ ในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประมาณเอ่อพศ สองพันสองร้อยยี่ สิบเก้า
สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า สมัยพระนารายณ์
ใช่ค่ะ ช่วงนั้นเป็นยุคที่สยามเอ่อเปิดรับตะวันตกมากขึ้น มีการติดต่อเยอะโดยเฉพาะกับฝรั่งเศส
อ๋อครับ ที่มีเรื่องวิศวกรฝรั่งเศสเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมครับ
ประการด้วย
การที่ต้องเออใช้ถึงวิศวกรฝรั่งเศสมาออกแบบกำแพงเมืองทางใต้นี่มันบอกอะไรเราบ้างครับ นอกจากเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
อืม เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือการเลือกใช้มองชูเดลามาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องการทูตนะคะ แต่มันสะท้อนเรื่องเอ่อยุทธศาสตร์ด้วย นครศรีธรรมราชตอนนั้นเป็นห่วงเมืองเอกทางใต้ที่สำคัญมากๆค่ะ ทั้งเรื่องคุมเส้นทางการค้า เป็นฐานอำนาจ การสร้างกำแพงแบบตะวันตกที่อาจจะเอ่อทนปืนใหญ่ได้ดีกว่า มันก็คือการลงทุนเพื่อความมั่นคง แล้วก็ประกาศความสำคัญของเมืองนี้ไปในตัว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเป็นการอัปเกรดระบบป้องกันเมืองครั้งใหญ่ให้เข้ากับยุคสมัย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วก็มีมีข้อสันนิษฐานอีกเรื่องที่น่าสนใจ คือเรื่องที่ว่าก่อนจะเป็นกำแพงอิฐแบบนี้ อาจจะเคยเป็นกำแพงดินมาก่อน ตั้งแต่สมัยเอ่อศรีวิชัยหรือตามพันลิง
ใช่ค่ะ มีความเป็นไปได้สูงเลยค่ะนักวิชาการหลายท่านก็เชื่อว่าน่าจะมีโครงสร้างป้องกันเมืองแบบแบบกำแพงดิน คันดิน คูเมืองมาก่อนอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งก็เป็นรูปแบบที่เจอกันบ่อยๆ ในเมืองโบราณยุคแรกๆ พอมาสมัยสมเด็จพระนารายณ์ก็ปรับปรุงครั้งใหญ่ เป็นกำแพงอิฐ มีป้อมแบบตะวันตก ก็คือพัฒนาต่อยอดจากของเดิมให้แข็งแรงขึ้น แล้วก็แสดงสถานะที่สำคัญขึ้นด้วย
ครับ ทีนี้มาดูเรื่องตัวสถาปัตยกรรมกันบ้างครับ ข้อมูลบอกว่าผังเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า อันนี้ค่อนข้างเป็นแบบแผนนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีขนาดระบุด้วยว่าด้านเหนือใต้นี่จะแคบกว่าประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร แต่ด้านตะวันออกตะวันตกนี่ ยาวมากนะครับ เกือบเกือบสองกิโลครึ่ง สองพันสองร้อยสามสิบ เมตร
ค่ะ ใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ รวมๆกันก็เกือบ หก กิโลเมตร
โห
ซึ่งการวางผังแบบนี้แล้วก็การออกแบบรายละเอียดกำแพง ป้อมต่างๆ เนี่ย ก็เห็นอิทธิพลตะวันตกชัดเจน อย่างพวกใบเสมาบนกำแพงที่ยังพอเห็นอยู่บ้างนะคะ รูปแบบก็จะต่างจากใบเสมาตามวัด หรือวังแบบไทยๆ คืออาจจะดูเรียบกว่า เน้นความแข็งแรงทนทาน
เน้นฟังก์ชันการป้องกันมากกว่าความสวยงาม
ประมาณนั้นค่ะ
แล้วเรื่องป้อมปราการล่ะครับ เห็นว่าเดิมมีตั้ง แปด ป้อม แต่ตอนนี้เอ่อไม่เหลือแล้ว
น่าเสียดายมากค่ะ ตามผังเดิมคือมีตามมุม สี่ มุม แล้วก็กลางกำแพงอีก สี่ ด้าน รวมเป็น แปด ป้อมเลย ถือว่าระบบป้องกันค่อนข้างดีตามแบบตะวันตก
ครับ แล้วทำไมมันหายไปหมดเลยล่ะครับ
อ่าอันนี้ก็สันนิษฐานกันไปค่ะว่าอาจจะถูกรื้อตอนขยายเมืองยุคหลังๆ หรืออาจจะก็ผุพังไปตามกาลเวลา ตอนนี้ก็เลยเหลือแต่ในแผนผังเก่าให้เราจินตนาการตาม
น่าเสียดายจริง ๆ ครับ แล้วประตูเมืองล่ะครับกำแพงยาวขนาดนี้ ประตูเข้าออกก็น่าจะมีหลายจุด ตอนนี้เหลือให้เห็นบ้างไหมครับ
ที่ยังเห็นเป็นโครงสร้างชัดเจนที่สุด แล้วก็มีการบูรณะไว้ก็มีแค่ประตูเดียวค่ะ คือประตูชัยเหนือ หรือบางทีก็เรียกประตูชัยศักดิ์อยู่ทางทิศเหนือ ใกล้ๆกับแนวกำแพงที่กรมศิลป์บูรณะไว้
ประตูเดียวเองเหรอครับ จากกำแพงเกือบ หก กิโลเนี่ยนะ
ค่ะ ประตูเดียวที่ยังเห็นเป็นประตูชัดๆ
และประตูอื่นๆล่ะครับ พอจะรู้ตำแหน่งไหมครับว่าเคยอยู่ตรงไหน
ถึงตัวประตูจะไม่มีแล้วนะคะ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ชื่อถนนปัจจุบันเนี่ย มันยังบอกตำแหน่งเดิมอยู่ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ อย่างทางทิศตะวันออกก็จะมีถนนชื่อประตูท่าโพ หรือถนนประตูลอด ส่วนทางตะวันตกก็มีถนนท่าชี ถนนท่าม้า ชื่อพวกนี้เหมือนเป็นเอ่อป้ายบอกทางย้อนอดีตให้เราพอรู้ตำแหน่งได้
โห แค่ชื่อถนนก็บอกประวัติศาสตร์ได้เลยนะครับเนี่ย น่าทึ่งจริง ๆ แล้วรอบกำแพงก็ต้องมีคูเมืองด้วยใช่ไหมครับ ตามปกติ
แน่นอนค่ะ ระบบป้องกันเมืองต้องมาคู่กัน กำแพงกับคูเมือง ซึ่งคูเมืองเดิมปัจจุบันก็คือคลองสายต่างๆ ที่ล้อมเขตเมืองเก่าอยู่นั่นแหละค่ะ
อ๋อ คลองที่เห็นกันทุกวันนี้
ใช่ค่ะ อย่างคลองหน้าเมืองทางเหนือ คลองป่าเล่าทางใต้ คลองท้ายวังทางตะวันตก คลองฝั่งตะวันออก ถึงสภาพจะเปลี่ยนไป แต่แนวคลองเดิมก็ยังอยู่ ช่วยเรื่องระบายน้ำแล้วก็เป็นเหมือนเส้นแบ่งเขตเมืองเก่ามาถึงทุกวันนี้
พอฟังเรื่องขนาดเรื่องความแข็งแรง การออกแบบป้อมประตูคูเมืองต่างๆแล้ว มันยิ่งชัดเลยนะครับว่านครศรีธรรมราชในสมัยอยุธยานี่ ต้องสำคัญมากๆจริง
ไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ นครศรีธรรมราชเนี่ยมีบทบาทในประวัติศาสตร์ไทยยาวนานมากนะคะ มีหลักฐานว่ามีความเป็นศูนย์กลางต่อเนื่องมาเอ่อเป็นพันปีเลยตั้งแต่ยุคตามพระลิงที่เป็นอาณาจักรใหญ่ทางใต้ แล้วก็เป็นเมืองท่าสำคัญมาก บนเส้นทางการค้าทางทะเล เชื่อมมหาสมุทรอินเดียกับทะเลจีนใต้ เป็นจุดพักจุดแลกเปลี่ยนสินค้าที่คึกคักมากๆ
ไม่ใช่แค่เรื่องการค้าการเมืองแต่ศาสนาก็สำคัญด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ นครเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาโดยเฉพาะเถรวาทแบบลังกาวงศ์ที่รับมาจากศรีลังกา แล้วก็เผยแผ่ไปสุโขทัยไปที่อื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นการสร้างกำแพงเมืองที่ใหญ่โตขนาดนี้ ในสมัยพระนารายณ์เนี่ย มันก็เลยไม่ใช่แค่เรื่องป้องกันข้าศึกอย่างเดียว
แต่มันคือการประกาศศักดิ์ศรี แสดงความมั่งคั่งอำนาจ บทบาททั้งการค้าศาสนารวมอยู่ในกำแพงนี้เลย
ใช่ค่ะ ตีความได้ตรงประเด็นเลยค่ะ กำแพงนี้เหมือนเป็นเปลือกนอก ที่สะท้อนแก่นแท้ความรุ่งเรืองของนครในยุคนั้น การลงทุนลงแรงสร้างขนาดนี้ก็แสดงว่าอยุธยาให้ความสำคัญกับเมืองนี้มาก แล้วก็อย่างที่คุยกันตอนต้น มันก็เป็นหลักฐานความสัมพันธ์กับตะวันตกด้วย
ครับน่าคิดตามจริง ๆ ครับว่าการนำเทคโนโลยีบุคลากรจากยุโรปมาใช้ มันส่งผลต่อมุมมองของเมืองอื่น ๆ ตอนนั้นยังไงบ้าง แล้วปัจจุบันล่ะครับกำแพงอายุ สามร้อย กว่าปีนี่ สภาพเป็นยังไงบ้าง มีการดูแลบูรณะกันบ้างไหมครับ
ถึงจะเก่าแก่แต่ก็ไม่ถูกทิ้งนะคะ มีความพยายามอนุรักษ์บูรณะมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์เลย โดยเฉพาะกรมศิลปากรก็เข้ามาดูแลเยอะ ส่วนที่บูรณะชัดเจนที่สุดก็คือแนวกำแพงด้านทิศเหนือค่ะ ใกล้ๆประตูชัยเหนือ อันนั้นจะเห็นแนวอิฐแนวใบเสมาค่อนข้างสมบูรณ์ทำให้พอนึกภาพเดิมออก
แสดงว่าส่วนอื่น ๆ ที่ไม่ได้บูรณะก็อาจจะเอ่อทรุดโทรมกว่ามาก
ก็เป็นอย่างนั้นค่ะ แนวกำแพงส่วนอื่น ๆ ที่ยาวๆ เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเหลือแค่ร่องรอย เป็นแนวซากอิฐเตี้ยๆ เป็นสันดิน หรือบางจุดก็อาจจะเอ่อถูกสร้างทับไปแล้ว กลืนไปกับเมืองปัจจุบัน
อืม การพัฒนาเมืองก็มีส่วนด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ถึงจะเหลือไม่ครบนะครับ เศษซากพวกนี้ก็ยังสำคัญมาก ในฐานะหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เป็นเหมือนเอ่อห้องเรียนกลางแจ้ง ให้เราศึกษาเรื่องผังเมือง การป้องกันเมืองสมัยก่อน แล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วย
ใช่ค่ะ คุณค่าไม่ได้มีแค่ทางประวัติศาสตร์อย่างเดียว ปัจจุบันตรงส่วนที่บูรณะแล้วทางเหนือนะคะ เขาก็ปรับปรุงภูมิทัศน์สวยงาม ร่มรื่น มีติดไฟตอนกลางคืนด้วย บรรยากาศดีเลยค่ะ
กลายเป็นที่พักผ่อนจุดถ่ายรูปไป
ใช่ค่ะ ทั้งคนในพื้นที่ทั้งนักท่องเที่ยวเลย
ผมเห็นข้อมูลเหมือนกันว่า มีความพยายามทำให้พื้นที่นี้มีชีวิตชีวาขึ้น อย่างการจัดตลาดนัด
อ๋อใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก มีตลาดชื่อหลาดกำแพงเมืองคอน หลาดก็คือตลาดภาษาใต้อะนะคะ
ครับ
จัดทุกวันเสาร์ค่ะ บริเวณริมคลองหน้าเมืองใกล้ๆกำแพงฝั่งเหนือ ตรงข้ามสวนศรีธรรมโศกราช ซึ่งมันดีมากนะคะ ไม่ใช่แค่ขายของ แต่เป็นพื้นที่วัฒนธรรม มีอาหารพื้นเมืองของทำมือ ศิลปะดนตรีการละเล่นพื้นบ้านบ้าง คือมันทำให้กำแพงเมืองเก่า ไม่ได้เป็นแค่โบราณสถานที่เงียบๆ แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตชีวาของเมืองปัจจุบัน เชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันได้ดีมากๆค่ะ
ครับ พอเราคุยกันทั้งหมดวันนี้ก็เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับ กำแพงเมืองนครนี่ไม่ใช่แค่กำแพงอิฐเก่าๆจริง ๆ แต่เป็นเหมือนเออบันทึกประวัติศาสตร์เล่มใหญ่ บอกเล่าความรุ่งเรือง ยุทธศาสตร์ ความสัมพันธ์กับโลกภายนอก
เป็นสัญลักษณ์ของความเก่าแก่ ความเข้มแข็ง แล้วก็พัฒนาการของเมืองสำคัญแห่งนี้เลยอะค่ะ ถึงตอนนี้ตัวกำแพงอาจจะเหลือไม่ครบ แต่คุณค่าทางประวัติศาสตร์ทางวัฒนธรรมนี่ยังอยู่เต็มเปี่ยม รอให้คนรุ่นหลังมาศึกษาทำความเข้าใจกันต่อไป
ครับ การได้รู้เรื่องราวเบื้องหลังกำแพงแบบนี้ก็ช่วยให้เราเข้าใจรากฐานของเมืองนครลึกซึ้งขึ้นจริง ๆ นะครับ เข้าใจบทบาทของเมืองนี้ในประวัติศาสตร์ไทยได้ดีขึ้น
แล้วก็อาจจะมีคำถามชวนให้คิดต่อนะคะว่า นอกจากหลักฐานที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ยกำแพงเมืองเงียบๆพวกเนี้ยมันยังเก็บเรื่องราวอะไรไว้อีกบ้าง เรื่องราวส่วนตัวของผู้คนในยุคนั้น หรือเหตุการณ์เล็ก ๆ ที่ประวัติศาสตร์ไม่ได้จารึกไว้ เรื่องราวเหล่านั้นคืออะไร แล้วเราจะเอ่อจะจินตนาการหรือค้นหาเสียงกระซิบจากอดีตเหล่านั้นได้ยังไงบ้าง อันนี้ก็น่าคิดต่อค่ะ